สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันจะมาแนะนำเรื่องของการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปีรอบสุดท้ายนะครับอย่างที่เราออกคลิปไปก่อนหน้านี้นะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างสูงนะครับการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปีในแต่ละสายพันธุ์วันนี้ก็เป็นช่วงของปลายเดือนแล้วนะครับก็เป็น คิวของการใส่ปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยเที่ยวสุดท้ายของข้าวนาปีในกลุ่มสายพันธุ์ข้าวพันธุ์หนักนะครับพันธุ์หนักได้แก่อะไรบ้างสำหรับข้าวเจ้าก็มะลิ105นะครับหอมมะลิ105นะครับอันนี้จัดเป็นข้าวหนักนะครับแล้วก็สำหรับข้าวเหนียวที่โด่งดังเลยกข6นะครับกข6นะครับหรือบางท่านที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยในกลุ่มของเตี้ยหอมซิโต้นะครับเบอร์18นะก็ตอนนี้ก็ต้องใส่ได้เลยนะครับสำหรับมะลิ105กับกข6นี่ ช่วงตอนนี้เลยนะครับเริ่มใส่ได้เลยนะครับเริ่มใส่ได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการใส่ปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยมานเที่ยวสุดท้ายในข้าวนาปีกันนะครับข้าวนาปีเนี่ยผมจะแจ้งมาตลอดว่าเราจะปลูกในเดือนไหนก็ได้ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา นะครับสิงหาเป็นเดือนสุดท้ายที่ไม่ควรปลูกอีกแล้วนะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยรับท้องพร้อมๆกันคือในช่วงเดือนกันยาสำหรับข้าวเบาก็ใส่ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาข้าวหนักก็มาใส่ตอนนี้เลยถึงสิ้นเดือนกันยานี้เป็นช่วงของการใส่ปุ๋ยรับท้องกันนะครับพอเดือนหน้าตุลาข้าวก็จะออกรวงกันนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกาเก็บเกี่ยวข้าวนาปีพร้อมกันทั่วประเทศนะสำหรับในเรื่องของปุ๋ย ที่จะใช้ในรับท้องเที่ยวสุดท้ายกันนี่เราจะใช้ สูตรไหนดีนะครับดินทรายใช้สูตรอะไรดินเหนียวใช้สูตรอะไรหรือว่าข้าวที่งามแล้วข้าวที่ยังไม่งามเราจะใส่ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ วิธีการและเทคนิคการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปีในช่วงรับท้องกันนะครับปุ๋ยที่จะแนะนำในวันนี้เป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับเป็นปุ๋ยเคมีนะครับใส่รับท้องโดยเฉพาะเลยนะสูตรที่เราจะใช้กันนะครับ ในปุ๋ยเคมีทุกชนิดเลยนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่3ตัวนะอันนี้ตัวเลข3ตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับตัวแรกเลย15ตัวที่2 5ตัวที่3 25นะนี่ก็คือตัวหลักๆในปุ๋ยเคมีจะมีตัวเลขอยู่3ตัวด้วยกันทีนี้เรามาดูความหมายของแต่ละ ตัวเลขกันเนี่ยว่ามันหมายถึงอะไรบ้างนะครับมันทำหน้าที่ทำงานอย่างไรบ้างตัวแรกเลยนะครับอย่างตัวอย่างในนี้นะปุ๋ยตราแมวเงิน15นี่ก็คือตัวไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนนี่คืออะไรก็คือไปบำรุงใบเร่งใบเป็นหลักเลยนะครับการเจริญเติบโตทางใบก็คือในช่วงแรกๆเราจะเร่งทางใบเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวหน้านี่ถ้าในช่วงแรกนี่เยอะได้แต่มาช่วงนี้กำลังรับท้องนี่ไม่แนะนำให้ใช้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใช้เยอะไปปุ๊บนี่ข้าวงามแต่ไม่ค่อยได้น้ำหนัก นะเพราะอาหารจะโดนไปเลี้ยงใบหมดจะไม่มาลงเมล็ดข้าวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยในระยะนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับตัวที่2 5อันนี้ก็คือตัวฟอสฟอรัสเป็นตัวใช้ในการเร่งรากแล้วก็บำรุงเกสรของข้าวตัวสุดท้ายในระยะรับท้องนี่สำคัญมากเลยคือ25นะครับ25ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมสำหรับตัวโพแทสเซียมนี่เรา พูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือตัวเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักของข้าวและทำให้ข้าวนี่ แต่กอดีต้นแกร่งข้าวที่เขียวออกมาแล้วเนี่ยใบจะตั้งถ้าใครที่มีปัญหาว่าใบออกมาแล้วใบ ล้มแบบนี้ใบกล่องอีสานเรียกใบกล่องนะครับนั่นก็คือปริมาณโพแทสเซียมต่ำเกินไปนะครับแล้วในข้าวระยะท้องนี่ตัวโพแทสเซียมนี่จะมีบทบาทสำคัญมากที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะครับในไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินเหนียวนะครับดินเหนียวที่ว่ามีโพแทสเซียมอยู่ด้วยก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอในระยะที่ข้าวกำลังตั้งท้องเพราะว่าในระยะนี้ข้าวต้องการโพแทสเซียมในปริมาณที่สูงมากสูงขนาดไหนบางทีทางดินอาจไม่พอนะครับเราจำเป็นต้องฉีดเข้าไปทางใบด้วยเลยนะครับนี่คือความจำเป็นของโพแทสเซียมในระยะข้าวตั้งท้องนะครับนี่ก็คือปุ๋ยแมวเงินนะครับนอกจาก3ตัวเหล่านี้แล้วนะเรายังมีป้ายเหลืองให้มาอีกนะครับป้ายเหลืองคืออะไรเป็นสูตรพิเศษนะสูตรพิเศษที่เติมเข้าไปนอกเหนือจาก NPK นะครับเรายังใส่สูตรพิเศษให้เข้าไปอีกทำให้ข้าวนี่อุดมสมบูรณ์การเคลื่อนย้ายของธาตุอาหารเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยแมวเงินป้ายเหลืองครับนี่ก็คือเรื่องของธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยเคมีทุกชนิดทุกยี่ห้อจะมี3ตัวหลักๆหรือบางตัวอาจจะมีแค่อย่างเช่นยูเรีย 4600 หรือว่าโพแทสเซียมเดียวๆ 0060 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่หลักๆเลยตัวนี้เรียกว่ามีครบ NPK ครบเลยเขาเรียกกันว่าปุ๋ยผสมนะครับในกลุ่มของปุ๋ยเองเนี่ยยังแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลยนะครับก็คือปุ๋ย compound ปุ๋ย compound นี่คืออะไรปุ๋ย compound คือใน1เม็ดนะครับ1เมล็ดเลยนะครับ1เม็ดเลยนะครับจะมีธาตุอาหารอยู่ครบทุกตัวนะครับในกลุ่มนาข้าวจะไม่ค่อยนิยมใช้เพราะว่าราคาจะสูงมากๆนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าปุ๋ย bulk blend หรือว่าปุ๋ยผสมเสร็จพร้อมใช้เลยนะครับแมวเงินจัดเป็นปุ๋ย bulk blend หรือว่าปุ๋ยผสมเสร็จนะครับมีธาตุอาหารแยกกันไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับป้ายเหลืองอาหารเสริมต่างๆนี่แยกคนละเม็ดเพราะฉะนั้นลักษณะของปุ๋ย bulk blend จะออกมาหลากหลายสีมากมีตั้งแต่3สี4สี5สีลักษณะปุ๋ยแบบนี้เขาเรียกว่าปุ๋ย bulk blend หรือว่าปุ๋ยผสมพร้อมใช้เกษตรกรไม่ต้องไปเสียเวลาผสมแล้วนะครับนะถ้าไม่อยากจะผสมนาทำ10ไร่20ไร่50ไร่100ไร่นะครับถ้าไม่อยากผสมเองนะครับก็เอาเป็นปุ๋ยตราแมวเงินที่ผสมสำเร็จมาให้เรียบร้อยนะครับจกหวานก็คือเปิดกระสอบมาปุ๊บหวานได้เลยหวานได้เลยนะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยผสมเสร็จพร้อมใช้ตราแมวเงินนะใส่ป้ายเหลืองมาเป็นสูตรพิเศษเฉพาะของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับในช่วงปลายเดือนกันยานะครับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับปุ๋ยรับท้องนะในข้าวพันธุ์มะลิ105นะกข6หรือแม้แต่พวกกลุ่มเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ต้องรีบใส่กันเลยนะครับตอนนี้ต้องรีบใส่กันเลยนะครับเรามีแนะนำวันนี้เราเตรียมมาให้ดู2สูตรเลยนะครับสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินนะสูตรแรกเลย15 5 25 ป้ายเหลืองนะครับสูตรที่2 13 7 35แต่ตัวนี้ไม่มีป้ายเหลืองเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมตัวนี้ถึงไม่มีป้ายเหลืองแต่ทำไม15 5 25ถึงมีป้ายเหลืองนะครับสูตร15 5 25นี่ก็ได้รับการ นิยมในเขตกาฬสินธุ์สารคาม มาเยอะมากๆนะเกษตรกรตอบรับมากๆแล้วก็ในคลิปที่แล้วนะเกษตรกรให้ความสนใจเกี่ยวกับปุ๋ยตราแมวเงินเยอะมากเพราะจัดเป็นปุ๋ยเกรดพรีเมียมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดกันว่าหน้าตานี่เป็นกันอย่างไรบ้างอันนี้เปิดให้ดูเลยนะครับแกะให้ดูเลย นะครับแล้วก็เปิดเลยนะครับข้างในมีสายรัด นี่นะครับสำหรับ15 5 25นะครับตราแมวเงินนะครับ นี่ มาดูเลยนะครับ เม็ดแดงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายตัวนี้คืออะไรกันนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ นี่คือเป็นปุ๋ยผสมเสร็จนะครับเป็นปุ๋ยพร้อมใช้เลยเกษตรกรไม่เสียเวลาในการผสมนะครับมาดูตัวแรกเลยเม็ดสีขาวนี่ก็คือยูเรียนี่นะครับยูเรีย
1 141600 นะครับตัวฟอสฟอรัสโอ้โหมันน้อยมากอาจจะมองไม่เห็นแต่ตัวที่โดดเด่นเลยนะครับที่เห็นเยอะละลานตาเลยนะครับสีนี่นะครับนี่ทั้งนั้นเลยอันนี้แหละเรียกว่าโพแทสเซียม นะครับโพแทสเซียมนี่ทั้งนั้นเลยนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวเติมเต็มเข้าไปนี่นะครับเป็นนี่อันนี้ก็เป็นตัวที่เราเติมเป็นอาหารเสริมพิเศษนะครับในกลุ่มของป้ายเหลืองเลยนะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับนี่ สีแดงละลานตาไปหมดเลยนะครับโพแทสเซียมนะ15 5 25 ตราแมวเงินป้ายเหลืองนะครับนี่นะครับอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับดินทรายดินเหนียวใช้ได้หมดเลยนะครับทั้งดินเหนียวและดินทรายนะครับ15 5 25นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าดินเหนียวมีโพแทสเซียมแล้วจำเป็นต้องใช้ไหมอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่าในช่วงนี้ระยะนี้นี่ข้าวต้องการธาตุโพแทสเซียมเนี่ยสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น มีความจำเป็นที่จะต้องเติมเข้าไปทั้งดินทรายและดินเหนียวเลยนะครับอันนี้ก็คือ15 5 25 ตราแมวเงินทีนี้เรามาดูอีกสูตรหนึ่ง13 7 35อันนี้เอาไปใส่ยังไงนะครับสำหรับสูตรนี้จริงๆเนี่ยเอาไปใช้ในกลุ่มของมันสำปะหลังระเบิดหัวกันเป็นหลักเลย13 7 35แต่ว่าเอามาใส่ในนาข้าวได้ไหมใส่ได้นะครับตัวท้ายนี่สูงมากจากกระสอบหนึ่งทั่วไปนี่จะใช้กระสอบละ2ไร่แต่ถ้าเป็นสูตร13 7 35กระสอบหนึ่งหว่านไปเลย3ไร่นะครับก็จะประหยัดแต่ว่ามีข้อย้ำนิดหนึ่งว่าสำหรับข้าวที่งามเนี่ยอยากให้ใช้เป็นสูตรนี้เพราะว่า ตัวท้ายนี้นะครับ35เนี่ยมันจะไปลดการทำงานของไนโตรเจนทำให้ใบไม่งามจนเกินไปอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่า ข้าวที่งามใบเกินไปเนี่ยงามจริงแต่น้ำหนักจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว13 7 35ไปกด ใบไม่ให้งามจนเกินไปแล้วก็อาหารที่ติดได้ก็มาลงที่เมล็ดเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเม็ดกันนะครับว่าเม็ดเป็นยังไงบ้าง วันนี้แฟนคลับมาแป๊บหนึ่งนะครับคุณพี่ออกคลิปอยู่พอดีเลย นี่นะครับมาดูเลยนะครับนี่คือ13 7 35นี่ตราแมวเงินเป็นไงครับสีแดง เยอะยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเม็ดสีน้ำตาลเลยนะครับเยอะกว่าสูตร15 5 25นี่ก็คือตัวโพแทสเซียมให้มาถึง35เยอะมากๆนะครับแล้วปุ๋ยตัวนี้ที่เราไม่ได้ใส่ป้ายเหลืองก็เพราะว่า
สูตรเต็มนะฮะสูตรเต็มไม่สามารถที่จะแทรกใส่พวกสารเติมเต็มเข้าไปได้อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวพรีเมียมสุดๆเลยนะครับสำหรับ 13 7 35 ปกติใช้ในการใส่ในมันสำปะหลังนะครับแต่ถ้าข้าวของใครที่งามมากจนเกินไปเนี่ยแนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยนะครับ 13 7 35 ตราแมวเงินปุ๋ยเคมีพรีเมียมผสมเสร็จเปิดหวานได้เลยจกหวานจกหวานนะฮะนี่ก็คือปุ๋ยเคมีตราแมวเงินนะครับครับสำหรับเกษตรกรท่านใด นะครับที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยถึงระยะนี้แล้วนะครับก็สามารถหาซื้อปุ๋ยตราแมวเงินได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สาขาไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ ขอนแก่นจนถึงยะโสธรนะฮะสาขาใหม่ล่าสุดเปิดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็มีร้านไทยเจริญพาณิชย์อยู่ที่นั่นอีกหนึ่งสาขาสำหรับทางออนไลน์สามารถติดต่อได้ที่แฮปปี้การเกษตรแชนแนลทาง YouTube และก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางและก็นอกจากนั้นของอ้ายเต้าหนวดแหกหมานพันข้าวนะครับก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำการใส่ปุ๋ยรับท้องในข้าวนาปีไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and worn.